เรื่องรองโจ๊กวุ่นจนปวดท้องแล้วครับ รองโจ๊กนี่ต้องบอกเลยนะ เห็นกับกรณีที่โดนกับรองโจ๊กนี่ เป็นคนที่แบบสู้สุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆ
โอ้โห
สู้ยิบตา สู้ทุกช่อง สู้ทุกเม็ด และสู้ทุกวิถีทางเห็นไหมไปล่ารายชื่อ
<laughs>
ทำทุกวิถีทางในการต่อสู้
คือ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  คือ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  มวยมวยสไตล์ fighter นะชกเขาสิบหมัด ลุยเข้าไปแต่ตัวเองก็เจ็บนะ
อืม
ลุยเข้าไปชกเขาสิบหมัดตัวเองก็ถูกสวนหลายหมัด
อืม
แต่ไอ้สิบหมัดนั้นเนี่ย มันก็ถูกเขาถูกหน้าเขาบางหมัดเหมือนกันนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นไปล่าชื่อเพื่อยื่นถอดถอนกรรมการป.ป.ช.กล้าเล่นของสูงนะ
นี่ไง มั่นใจมากอ่ะ
กล้าเล่นของสูง
เขาทำไมมั่นใจขนาดนั้นอ่ะ
คำถามก็คือ
มั่นใจขนาดเนี้ย
คุณเห็นอาการโต้กลับของกรรมการป.ป.ช.คนที่ถูกเล่นไหม
อืม
เงียบ
กิ๊บ กิ๊บ
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าไม่เท่านั้นนะ
ไม่กล้าฟ้อง
บิ๊กโจ๊กยังลุกหนักขึ้นน่ะ สงสัยตรงเนี้ยว่าบิ๊กโจ๊กลุกหนักขึ้น
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกก็แฉ ครั้งแรกก็แฉ
เงียบกิ๊บ อืม
ทำหนังสือไปถึงประธานป.ป.ช.
อืม
ตรวจสอบพวกเดียวกันหน่อย
อืม
ตรวจสอบคนในกรรมการป.ป.ช.หน่อย
อืม
จัดการกันเองหน่อย ฟังมาว่า กรรมการป.ป.ช.คนที่ถูกเช็คบินถูกแฉ ปรากฏว่ายั่ว แค้น ทุกเรื่องของบิ๊กโจ๊กถ้าเข้าสู่การพิจารณาของป.ป.ช.กูล่อกูเล่น อ๋อมึงล่อมึงเล่นใช่ไหม
บิ๊กโจ๊กก็มาแฉไง
สไตล์บิ๊กโจ๊กสวยเลย กูเอาต่อคราวนี้กูล่าชื่อประชาชนแล้วจะยื่นไปที่ประธานรัฐสภาเพื่อขอให้มีการตรวจสอบถอดถอนกรรมการป.ป.ช.คนนี้
ถอดถอนตรวจสอบ อืม
เอาสิ
สองหมื่นชื่อ เดี๋ยวคงได้แล้วล่ะ
ตามกฎหมาย ถอดถอนได้หรือไม่ไม่รู้ล่ะแต่ในทางการเมือง
อืม
กรรมการป.ป.ช.ช้ำ
อืม
ช้ำ
เสีย เสีย
ช้ำ
เสียภาพอะ
ข้อสังเกตต่อไปก็คือแล้วกรรมการป.ป.ช.คนนั้น
นิ่ง
กล้าหือกล้าอือข้างนอกไหม
ไม่อะ ดูไม่อะ
ตามรูปมวย
ดูไม่อะ
ตามเกมมันต้องฟ้องใช่ป่ะ
โอ้โห ตามเกมถ้าเป็นอย่างนี้แล้วตัวเองอยู่องค์กรอิสระฟ้องสิ
มันต้องฟ้องใช่ป่ะ มันต้องฟ้องแต่เรายังไม่เห็น action เรายังไม่เห็น
สู้กลับสู้กลับ
action นี้ใช่ไหม
ยังไม่เห็น
เราเห็นแค่การสู้กลับเฉพาะใน
ครั้งที่แล้ว
ในที่ประชุมในที่ประชุมกรรมการป.ป.ช.อะไรก็แล้วแต่เข้าสู่ป.ป.ช.เรื่องของโจ๊กเข้าที่ประชุมเข้าสู่การพิจารณาของป.ป.ช.กูเป็นหนึ่งในกรรมการป.ป.ช.กูล่อเลย
อืม
ถูกไหมแต่คราวนี้แต่
อืม
ยิ่งล่อโจ๊กข้างนอกก็ก็ยิ่งล่อกลับเอออ่ะต่อ
แมวสาวใช้คำว่าสู้เหรอครับ ผมว่าไม่ใช่ ตัวเองแหละรู้ดีว่าเคยทำอะไรไว้
ก็แล้วแต่
อ๋ออย่าใช้บอกว่าบิ๊กโจ๊กสู้ อืม
โอเคไม่เป็นไรเราจะใช้คำอะไรก็แล้วแต่ที่เราเราเข้าใจกันก็แล้วกัน
แต่ พฤติการที่เห็นโอ้โหบิ๊กโจ๊กนี่ไม่ยอมง่ายๆง่ายๆไม่ยอมจำนนนะว่างั้นเถอะ
โอ้โหวิ่งสู้ฟัด
จะ จะทำทุกวิถีทางจนนาทีสุดท้ายอะถ้ายังอยู่ในตำแหน่งหมายถึงยังอยู่ยังถือว่าทุกวันนี้ยังมีตำแหน่งรองนายกอยู่ด้วยไอ้รองผบตรอยู่ด้วย
ยังมีลมหายใจ ไม่ไม่ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อืมแค่ถูกให้ออกอืม
ก็แสดงว่า แกถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนตอนนี้ก็จะใช้ สถานะของรองผบตรไม่ได้แล้ว
อืม